ข้อ สามสิบแปด เขาให้ an เป็นลำดับเลขคณิต แล้วให้ข้อมูลพวกนี้มา แล้วถามค่าของ n ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะ จากการที่ an เป็นลำดับเลขคณิต แปลว่ามันจะต้องสอดคล้องกับสูตร an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d สูตรนี้นะ แล้วเขาให้ a หนึ่งเท่ากับ สอง แปลว่า a หนึ่งตรงนี้เท่ากับ สอง นะ แล้วเขาให้ a สอง a สี่ a แปด เรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิต เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรนี้เพื่อหา a สอง a สี่ แล้วก็ a แปด ออกมาก่อนนะ a สองก็แทน n ในสมการนี้ด้วย สอง จะได้ a สองเท่ากับ สอง บวก สองลบหนึ่งคูณ d จะได้ a สองเท่ากับ สอง บวก d นะ แล้ว a สี่ก็แทน n ในสมการนี้ด้วย สี่ สี่ลบหนึ่งจะเป็น สาม นะ แล้วก็ a แปดแทน n ด้วย แปด แปดลบหนึ่งจะเป็น เจ็ด แบบนี้นะ แล้วเนื่องจาก สาม ตัวนี้เรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิต แสดงว่า a สี่หารด้วย a สองจะต้องเท่ากับ a แปดหารด้วย a สี่จะได้สมการเป็นแบบนี้นะ แล้วแทน a สอง a สี่ a แปดที่หาได้ลงไปในสมการนี้จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วคูณไขว้จะได้เป็นแบบนี้ ฝั่งซ้ายใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ จะได้เป็นแบบนี้ ฝั่งขวาคูณกระจายจะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่า สี่ กับ สี่ ตัดกันได้ แล้วย้ายที่เหลือทางฝั่งขวาไปลบทางซ้ายจะได้เป็นแบบนี้นะ ดึง สองดี เป็นตัวร่วม จะได้ d เท่ากับ ศูนย์ หรือ d เท่ากับ สอง นะ แต่ข้อนี้เขาให้ลำดับนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่า d จะต้องมากกว่า ศูนย์ นะ แปลว่า d เท่ากับ ศูนย์ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ d เท่ากับ สอง นะ เอา d เท่ากับ สอง ไปแทนในสูตรนี้ แล้วกระจาย สอง เข้าไปคูณ จะได้เป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่า สอง กับลบสอง จะตัดกันได้ จะเหลือ สองเอ็น แปลว่า an ก็คือลำดับของเลขคู่นั่นเองนะ ก็คือลำดับนี้จะได้เป็น สอง สี่ หก ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ เอาลำดับที่ได้ไปแทนในสมการนี้ ข้างบนก็คือเอาแต่ละพจน์มาลบหนึ่งแล้วก็ยกกำลังสามเพราะฉะนั้น สอง สี่ หก ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สาม ห้า แต่ละตัวยกกำลังสามเป็นแบบนี้นะ ข้างล่างก็คือเอาแต่ละพจน์มายกกำลังสามเลย ก็จะกลายเป็น สอง สี่ หก ยกกำลังสามเป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีแต่เลขคี่นะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมเลขคู่ให้มัน แล้วก็หักด้วยเลขคู่ที่เติมเข้าไปออกได้เป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่าข้างล่างตรงนี้เหมือนกับข้างบนทางขวาตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะกระจายตัวข้างล่างเข้าไปหารที่สองตัวข้างบนนะ กระจายเข้าไปหารที่ตัวหน้าจะได้เป็นแบบนี้ กระจายเข้าไปหารที่ตัวหลังจะได้เป็นหนึ่งนะ เราจะเห็นว่าเนื่องจากข้างล่างเป็นเลขคู่ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราจะสามารถดึงสองเป็นตัวร่วมได้ แต่เนื่องจากแต่ละตัวถูกยกกำลังสามอยู่ ก็จะดึงสองกำลังสามออกมาได้เป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเราสามารถใช้สูตรซิกมา i กำลังสามสูตรนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นข้างล่างตัวนี้จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วข้างบนก็ใช้สูตรเดียวกันได้ เพียงแต่ว่าบวกไปถึง สอง เอ็น ก็คือแทน n ในสูตรนี้ด้วย สอง เอ็น จะได้เป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่าข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมีส่วนสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะตัดส่วนสองได้นะ แล้วก็มี n ตรงนี้เหมือนกันด้วยนะ ก็จะตัด n ได้อีก แล้วข้างบนกระจายสองเข้าไปจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วข้างล่างที่เหลือจะได้เป็นแบบนี้ โจทย์บอกว่าตัวนี้เท่ากับ สามเก้าหนึ่ง ส่วน สี่ห้าศูนย์ ก็จะได้สมการเป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าตัวนี้ สองกำลังสอง ตัดกับ สองกำลังสาม จะเหลือ สอง ข้างล่างตัวหนึ่ง แล้วย้ายลบหนึ่งไปบวกทางขวา จะได้คอรนอเป็น สี่ห้าศูนย์ บวกกับข้างบนจะได้เป็น แปดสี่หนึ่ง นะ เราจะเห็นว่า สอง ข้างล่างตัดกับ สี่ห้าศูนย์ จะเหลือเป็น สองสองห้า แล้วถอดรูททั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกำลังสองจะหายไป ฝั่งขวารูทแปดสี่หนึ่ง จะได้ ยี่สิบเก้า แล้วรูทสองสองห้า จะได้ สิบห้า นะ แล้วคูณไขว้จะได้เป็นแบบนี้ แล้วย้าย n ไปอยู่ด้วยกันทางซ้าย ย้ายตัวเลขไปอยู่ด้วยกันทางขวา จะได้ n เท่ากับ สิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สิบสี่ นั่นเอง